มันน่าจะเอาป่ามารับกลางแบบเดินสามมั้งเอาเรียวมะมากลางว่ะ เฮ้ยเรียวมะอัพหนึ่ง เจ็บนะเว้ยเรียวมะ
หลอดไปก่อน ต่อไปครึ่งหลอดเร็วมาผม น่าเคลียร์ช้ากว่ามันอะสกิลต่อเร็วมาครึ่งหลอด
พี่ช่วยเคลียร์ได้อยู่
มันน่าไปเก็บเรื่องหลังป้อม
เรียวมะเจ็บ
สกิลสี่ ดูป่า อ้าวโอเคยังไม่โดนอะไร
เอียงซ้ายนะมอสซอส
เอาปูได้ ได้ปูได้ปู รอดูดกลางได้
เดี๋ยวมาวาร์ป
มาคอนได้อยู่ตรงกลางโอเคเอาซ้ายเอาซ้าย สามตัวนะ
ดวงจบบนนะ
ไปที
เอ้ยเวฟนี้พี่ไปดูดไม่ได้นะเว้ยพี่ต้องไปช่วยบน
ไหลไหล ได้ได้ เอาเลย
เคลียร์ได้เคลียร์ได้เกิดมา
ผมดูดฟีฟ่าไปก่อน มันจบบนนะ เข้ากลางก่อน
พี่เคลียร์กลางเร็วปะเอ้ยเคลียร์ล่างเร็วปะ
เดินเข้า เดินเข้า เดินเข้ากลางก็ได้
ได้
แอลซ้ายระวังนะพี่ดวงมอทอส
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปรอซ้อนอยู่
เคกลางต่ำมันขึ้นบนไปกลางแม่น้ำนะมันเดินทางกลางแม่น้ำ
เคลียร์
แล้วเห็นละ
ไปไปไปรีบไปรีบ
เสีย
บนระวังด้วง
มาอยู่นะบนอ่ะ
เฮ้ยโผล่บนสี่ได้แอลซ้ายนะได้แอลซ้ายนะ
เออ
ดวงกลับไปซ้ายแล้ว
แอลซ้ายโล่งเลย โอเค
ผมสี่อ่ะ
เฮ้ยด้วงด้วงด้วง
รอดูอยู่
รอดูนะ
มาอยู่ไหนวะ
พี่บีบมาอยู่
ตาย
เฮ้ยหลังดูหลังได้หลังไอ้ใต้หมดหลังไอ้ใต้หมด
พี่ใบอยู่พี่ใบอยู่
เฮ้ย ตายก่อน
เขาตัวหลังมาได้ต้องครับ
พี่ก็เอาก่อนได้ปะ
มารอติดมังกรมังกรมังกรเดี๋ยวมังกร
โดนมอทอสโดนมอทอส
เจ็บแม่ มันเจ็บหมดเลยทำไมเป็นเราตายวะ สวย
เข้าไปยัดให้โดนมอทอส
ถอยถอยถอยได้นะถอยได้นะ
โอ้โห
มอทอสอันติแล้ว
มัน โหสองไม่มี
เดี๋ยวบัว
ไปอยู่ไปอยู่
ไม่ใช่
ต่อเลยก็ได้พี่
ว่าเจ็บอ่ะ
ป่า
เออเสียดายว่ะ
นิดเดียว
น่าได้มังกรอยู่
ดาเมจไม่พอ
ผมเคลียร์กลางก่อนเดี๋ยวลงไปหาเร็วมา เดี๋ยวมามีแข่ง
แม่ตีคอม
เลสมันขึ้น
เลสจะขึ้นนะเว้ย
ถ้ามันเข้าเลสถ้ามันเข้าเลสเราเอาเลสมันได้
เกิดดิเบ็ด
โอ้ย
เวทได้เวทได้เวทได้ ฟีฟ่านะโดนหน่อย
มีเรือมาไปด้วยนะตรงนั้นอ่ะสวย
ไปอยู่ไปอยู่
เอาละเอาละ
ให้ฟ้ากับบ่อนะ
กลางระวังนะเรือมาหาย
ครับ
แล้วละ
แวนการ์ดแวนการ์ด
เดี๋ยวดีวะ โอ้ยแล้ว
เดี๋ยวพี่ช่วยบนเคลียร์ตรงกลางมันน่าจะช้าอยู่
ได้ได้
มันเป็นมอสซอสกัน
เคลียร์ได้เคลียร์ได้เคลียร์ได้
มาทอดอาญา เคลียร์ไป
ติดไอ้นี่นะ
ดวงบินตกละ
เดี๋ยวผมไปดูเรียวมาได้ข้างล่าง
เรือมาเพิ่งเคลียร์
ต่อ
อยู่
เดี๋ยวมาลงมา
มาทอยอยู่
ระวังนะตรงนั้น
สี่ตัว
ไม่ได้ไปนะ
พี่มีเรียกพี่มีเรียกเกต
มันจะรอเข้าบู
เดี๋ยวมาอยู่
ใช่
มันไม่น่าเข้าแล้วล่ะ
เดี๋ยวมาอยู่ล่างใช่ปะ
เดี๋ยวมาอยู่ล่าง
ไอ้ยช่วยรับบอลหน่อยดิ
ด้วงขึ้นบนอ่ะด้วงบินไป
มันเข้านั้นนะ เข้า
เรียกได้นะเรียกได้นะเคลียร์แล้ว
ดูอยู่ดูอยู่ เฮ้ยด้วงนะ
เก็บได้ปะ
เฮ้ยโดด
โอ้ยลองดู
มันกดล้างกดล้างกดล้าง
ช่วยหน่อย
กดล้างละ
เดี๋ยวแม่งไม่ตายทั้งตัว
เจ็บจัด
เบาจังวะกู
ขอบอลหน่อยดิพี่
แป๊บนึงเนาะ
ยกสองไปแล้ว
มีกลาง
แสบ ไม่งยิงโดนเนี่ยไอ้เหี้ย
อืม
ด้วงโดด ไปบนอยู่ บนมีสองตัวโจ๊กเกอร์อาญา มอทอกำลังวิ่งขึ้นมา
เคลียร์ได้เคลียร์ได้ไม่มีอะไร
อยากตอด
เดี๋ยวมาเจ็บต้องเลย
พี่มีลาละ
นี่เรียกกี่วีพี่
เดี๋ยวมาครึ่งหลอดนะยังไม่กลับบ้านเดี๋ยวมาครึ่งหลอดยังไม่กลับบ้าน
สองวิ
ผมว่ามันอยู่ L เยอะ L ซ้าย
เฮ้ยเดี๋ยวมาเจ็บมากนะรอดูล่างได้นะ
ด้วงอยู่กลางด้วงอยู่กลาง
มันมีแข่งนะ
ได้
กลางสามกลางสามกลางสามเคลียร์ข้างเคลียร์ข้าง
10 วิอันติ
บนเคลียร์แล้วบนเคลียร์แล้วบนเคลียร์แล้ว
ได้ไวเลย
ล่างทำได้นะ
มอทอสขึ้นไปมอทอสขึ้นไปด้วงด้วงลงด้วงลงด้วงลง ด้วงลงไป ลงนั้นนะ
พี่เชื่อมกลางให้
ดูอยู่
อุ้ยเฮียกดแข็งไม่ทัน เดี๋ยวมาที่เดียวนะในพุ่ม เฮียกดแข็งไม่ทันหรอเจ็บแม่ง
สกิลหมด อุ้ย หนึ่งวิโอ้โหหนึ่งวิสกิล
โอ้โห แม่งก็รอดเนาะเฮียแม่งกดแข็งไม่ทันได้ป้อมอยู่
ไปป้อมแต่เสียคืนยัง
เคลียร์กลางเคลียร์กลางไหวปะ
กลางมีรถถัง เคลียร์ได้
พอได้อยู่
ได้ที่ล่างทำได้ปะวะ
บนมันขึ้นไปแล้วสองสามตัวข้างบน
ล่างมันเจ็บอะโอ้ด้วงลอย
มันน่าเอา
เฮียโจ๊กจะตายแล้วโจ๊กจะตายแล้ว
มากแล้วดู
มีมอทอราย่าพุ่มลง
รับไปรับไป
เคลียร์ก่อนตาย
จะได้จะได้
นี่ไงไอ้เหี้ย
ตาย
โดนกูหาว่าโปรปะเนี่ยตอนเนี้ย
ไอ้เว็บบนมีนะ
มีวงไว้
ด้วงเอาดาร์ก
เรียกพี่ห้าวิอะ
ไป
ด้วงหน้าเคลียร์กลางนะด้วงเคลียร์กลาง
พี่เรียกมา
ด้วงเกือบตาย
แอบซ้ายระวัง
อุ้ย
มังกรดิมังกรดิ
นี่ โอ้โหตายว่ะ เออโดนมอทอสพุ่ม
โดนอะไรอะผีเสื้อ
ไอ้เหี้ยด้วงก็ต้องตาย
ไม่มีผลิตนะ
ผีเสื้อผีเสื้อโดนผีเสื้อตาย
แค่นั้นแหละ ไอ้เหี้ยด้วงก็ต้องตายแค่นั้นแหละปุ๊บ
ฟ้ามาเคลียร์กันดิ
อุ้ยนิดเดียวดวงทำมาด้วยอะไร
โอ้ ใจเย็นนะเกต
รอดอยู่ โอ้โอ้ เออรอดอยู่
กลาง
เหี้ยแม่งก็ไม่ตายจริงๆเนาะด้วง
มันขึ้นบนสามตัวแล้วนะ
ต้องรอของเสร็จ
อือหือ
ไล่ความบนไล่ความ
สวยสวยอุ๊ยทีเดียวสวย
อุ้ยสวยจัดแฟรี่
ตาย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 
เฮ้ยเรียกพี่10 วินะไม่มอท็อปปิดนะไหมข้างบนอะ
ผมตายแล้วผมตายแล้วไปเลยไปเลย
โอเคโอเค ด้วงมันน่าจะเคลียร์กลาง รีมันนะ เร็วมาเร็วมา
ป้ารับบนได้ปะ
ได้ได้พี่ อืม
พี่คุมเอาซ้าย
ช่วยก่อน
ล่างเคลียร์อะไร
วัดกาด
โดนดักโดนนะ
บนสองล่างสอง ด้วงน่า จะทุ่ม
ข้างบนมีแค่นั้นนะ
ไม่มีอะไรละตรงกลาง
ถ้าดวงห้าเอาได้นะ
ด้วงโหม่งแล้วด้วงโหม่งแล้ว ด้วงโดด มันออกโจ๊กกลาง
พี่เขากลับ
ต่อไปก่อน
เดี๋ยวไปเคลียร์บนนะ
ติดเว็บล่าง
เออรับไปล่างเลย
ลองเรียวมัดอ่ะ
ถ้าอย่างนี้ฮายาได้ฟาร์มฟรีนะเว้ย
อืม
บนรอดูอีกเวฟได้ป่าวะ
ได้ได้
มันไม่มีใครมีกลาง
มันไม่ไหวกับฮายานะเว้ย late game
กลางห้าเลยกลางห้ากลางห้า
กลางกลางมันกลุ่มกลาง
มันจะเจาะ
มันเคยปิดบนนะพี่
เฮ้ยมันเป็นปิดว่ะ
มันขึ้นปิดมันขึ้นปิดบน
ติดบน
ถอยถอยถอย
มันขึ้นปิดบน
เอ้ยเอ้ยมา
ทันถอยทันถอยทันถอยชิวชิวเลย
เรามา trade dark ดิมา trade dark มา trade dark มา trade dark
ได้ไปอยู่ไปอยู่
ได้ขวาได้ขวา
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ไม่บนเยอะมากเลย ไม่ต้องเรียกก็ได้นะ
พี่แทงให้น้อง
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวมารู้
10 วิ10 วิ
จะดูของให้เอ้ยเดี๋ยวดูก่อนให้
ดูหลัง ดูหลังดาร์กไม่มีใคร
มันตีแล้วนะเริ่มตีแล้วนะพี่เฟรมเดินมาได้ปะ
เดินอยู่
แทงเลยได้ปะ
ไปเรียกได้นะพี่
20,000 20,000
เป็นยังไงบ้างตรงนั้น
โอ้ยเฮียโอ้โห เฮียหายไวจัด
ถอยเลยถอย
กลับก็ได้
สวย
กลับสวย
เฮียโดนอะไรวะโดนโจ๊กเกอร์
วอทอสอาญา
มาเสียอะไรบ้างอ่ะ
หมดเลย
เคได้เคได้
สกิลมันไวอ่ะ
เหลือทุกอย่างอะ
มาอยู่มาอยู่
เชื่อก่อนได้ปะ
ยกเว้นฟิก
ไม่ต้อง
มันไม่แต่มันยังมันมีฟิกอยู่
สวย
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปล่างนะมันอยู่บนเยอะ
ผมเดี๋ยวไปเคลียร์กลาง
บนปล่อยนะป้อมอะ
A red team tower has been destroyed.
โจ๊กเกอร์เจ็บอยู่นะหรอ
อือฮึ
เดี๋ยวมากลับมา
เดี๋ยวว่า โดนจรวด เฮ้ยฟิกเกอร์วอทอสฟิกเกอร์
ถ้าเล่นไหนล่างหรือบน
เอาดาวกลางปล่อย
เอ้ยมาช่วยเคลียร์กลางก่อน
ปล่อยได้ปะ
แตกแล้วไปเลย
แตกแล้วแตกแล้ว วอทอสฟิกเกอร์แล้ว
โจ๊กสอง
เฮ้ยกูมานะเว้ย
โจ๊กสองไปแล้วนะ
หมดแล้วนะสองอะ
เจ็บไม่ถึง
ผมไปบน
ดวงรวยจัดเลยเฮีย มันเจ็บ
โดดตายอยู่อ่ะถ้าได้โดดนะ ถ้าเข้ามัวตายเองว่ะ
ต้องรอของฮายาอีกชิ้นหนึ่ง
โจ๊ก โจ๊กจะออกซอย
มันมีสโลว์
มัน
ดูดาร์กก่อน
น่าอยู่ฝั่งล่างเยอะมั้ง
นี่ตัว
เดี๋ยวละ มอทอสโผล่
แยกบนคนหนึ่งได้ปะแล้วก็อยู่ล่างสี่คนอ่ะ พี่เรียก
อืม
ไม่ก็ไปสองคนก็ได้ข้างบนอ่ะ
ไปสองว่ะ
ด้วงมาละด้วงมาละ
คนเดียวไม่ไหว
ด้วงบิน ด้วงบินเคลียร์กลาง
โอ้มันอยู่
มอทอส
อุ้ย
ห้าเลยวะ
เกตไปก็ได้ เดี๋ยวผมไปส
ได้
มาเคลียร์
ปิดล่างให้ ไอ้ยบนดึงไว้นะพอนะเว้ย
มันโยกมาเคลียร์บนละ
บนถอยก่อนนะ
เอาได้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 
ติดกลาง
ด้วงมาด้วย
ระวังนะระวังต้องโดดนะด้วงโดด
ร่วงเปล่าเห็นร่วงเปล่า
อุ้ยโอ้โห
อุ้ย โดดเดียว ด้วงมีแคมเวท
ไม่เห็นร่วงอ่ะพี่
ไม่มันโชว์ความเลยพี่
บ้างดันไปเลย
อุ้ยเฮียโดดโคตรแรงเกือบตาย
ไอ้เหี้ย
มันยังอยู่ตรงนี้
โดดลงตาย
ยังไม่มีใครกลับ เดี๋ยวม้าน่าจะไปอะ
โดดไปก็ตายนะใครลงรูตายนะ
เฮ้ยโจ๊กแตะ
เฮ้ย
บอกแล้วนะใครลงรูตาย
เหี้ย เกือบตาย
ด้วงครึ่งหลอด
ปล่อยไปก็ได้ป้องกันในวะ
ก็ได้ละก็ได้ละ น่าจะไปทำอย่างอื่น
อีกโคตรแรง
แบบ
มา
เจอเรือม้าไหวปะฮายา
ไว้
ไว้
เอาเรือเอาฮายาไปเจอเรือม้าก็ได้ เอามีคนซ้อนคนหนึ่งอ่ะไอพี่เรียกตามมือ
มันน่าอยู่พุ่มหน้า
แถวบูน่าจะเยอะ
ไม่มีนะเช็คละ
โอเคไม่มี โผล่กลาง มีด้วงกับโจ๊ก
มันมาปิดแล้วไงหลังป้อม
กลางเว็บมา
พี่เฟรมเรียกไปมาก่อนได้ปะมันจะมาเปิดดัก
ได้ได้
มาขอเอียง
เฮ้ย
นี่ มีคนดักมายังไม่ได้เช็คนะ โอเค
โอเคไว้ทันปะวะ
ทำ
ทันทัน
ทันทัน
อุ้ย
เอาแล้วออกนะเว้ย
สวย
ไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยออกไม่ได้
โอ้ติดหนืด
ด้วงโดด
โอ้โห
หายไวจัด
โดนใบโดนหนืด
มาแล้ว
โจ๊กแปะจรวด จรวดโดน แล้ว
ว้าว
มาแล้วเหลือกูคนเดียวไอ้เหี้ย
กดลงว่ะ
มากูทำไงอะน้อง
เนี่ย แม่งโดนทั้งมอทอสทั้งไอ้อะไรเมื่อกี้ไม่ได้เดินเลย
ปาฏิหาริย์ลูอี้
ปาฏิหาริย์ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเหี้ย
โอ้โห
ปาฏิหาริย์3วิสุดท้าย
ดวงมันรวยอ่ะ
มามามา มา ย่ำมาหมอม
เรือ
ดวงมันรวยเกิน
ผมทำอะไรไม่ได้เลยขนาดฟาร์มยังไม่ได้เลยอะ โอ้
ถ้าช็อตแรกไงช็อตมังกร
อืมช็อตก่อน
แม่งไหลเข้ามาบู
ลง damage ไม่พอเออก่อนตายก่อนด้วยตายก่อนเลย
เลย